คุณผู้ชมคะวันนี้ก่อนจะพาลงพื้นที่ไปกับกรมชลประทานนะคะ ไปที่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี ไปดูกันว่าประชาชนที่นั่นน่ะเขามีส่วนร่วมในการช่วยดูแลอ่างเก็บน้ำแล้วก็ให้ความรู้กันยังไงบ้างค่ะ
กรมชลประทานดำเนินโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันอันเนื่องมาจากพระราชดำริระยะที่ 1 ในพื้นที่ตำบลยางน้ำกลัดเหนือ อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี โดยทำการขุดลอกตะกอนดินออกจากอ่างเก็บน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความจุการกักเก็บน้ำ บริหารน้ำต้นทุนรับฤดูแล้งน้ำหลากปี 2568
ในปี 68 เรามีการวางแผนการบริหารจัดการน้ำเรียบร้อยแล้ว เราจะเปิดพื้นที่การชลประทานในเขต เฉพาะท่อส่งน้ำฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยประมาณ 25,000 ไร่ และริมลำน้ำห้วยแม่ประจันอีกประมาณ 10,000 ไร่
ก็ต้องขอขอบคุณล้นเกล้าในหลวงรัชกาลที่ 9นะครับที่มีพระราชดำรินะครับได้สร้างอ่างเก็บน้ำให้พวกเราชาวหนองหญ้าปล้อง ก็ต้องขอขอบคุณกรมชลประทานนะครับที่มีโครงการดีๆที่ช่วยเหลือเกษตรกรให้พวกเราขอบคุณครับผม